สวัสดีครับวันนี้เข้าครัวง่ายๆใครก็ทำได้ นี้เรา มา อยู่กันในครัวทำลูกชิ้นกุ้งกันครับ เรามาดูกันครับว่าลูกชิ้นกุ้งของเราน่าทานขนาดไหนนะ นี่นะครับวันนี้เรามีออเดอร์ เยอะมากครับ ออเดอร์วันนี้เรามีออเดอร์เยอะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจติดต่อเดี๋ยวเราจะลงเบอร์โทรศัพท์ไว้หลังคลิปนี้นะครับสนใจติดต่อ เลือกซื้อเลือกหาเลือกชมลูกชิ้นกุ้งของเราได้นะครับ ขอบคุณมากครับอร่อยอันนี้ทำอร่อยจริงๆทำจากเนื้อกุ้งแบบเยอะมากอันนี้ไม่ใช่เนื้อแป้งนะก้อนนี้คือกุ้งกุ้งกุ้งเยอะมาก อร่อยจริงๆครับผม ขอบคุณมากครับเจอกันเทปหน้าครับ บ๊ายบาย โอเคบ๊ายบาย นี่ครับเราทำการแพ็คแล้วครับวันนี้สองร้อยกล่องครับน่าทานไหมครับท่านผู้ชมข้าวครัวง่ายๆใครก็ทำได้แต่อร่อยหรือเปล่าวันนี้เรามีออเดอร์ถึงสองร้อยกล่อง นี่ครับแพ็คก่อนครับ